สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางในรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP แล้วก็ หุ้นดาวโจนส์นะครับคืนนี้คืนนี้หุ้น หุ้นไม่น่าจะไม่น่าจะปิดนะครับพี่ๆน่าจะเปิดปกติเนาะหลังจากที่หยุดมาสี่วันเนาะพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเนาะหุ้นนี้เขาปิดหยุดนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นวันอะไรเนาะนะครับพี่ๆข้อมูลนี่ผมไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับพี่ๆเพราะว่าอย่างที่ผมเคยแจ้งตลอดว่าที่ทำ แนวทางสูตรคำนวณเนี่ยก็คือทำจากผลล่าสุดนะครับพี่ๆเนาะในการคิดคำนวณนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อคืนนะครับลาวกาชาดให้หกกับศูนย์ผลที่ออกแปดศูนย์สามกับสามเจ็ดนะครับพี่ๆแปดศูนย์สามกับสามเจ็ดของเราหลักเจ็ดนี่ก็เน้นอยู่นะครับ เน้นหกเจ็ดกับศูนย์เจ็ดเนาะมาสามเจ็ด หกไม่มานะครับใครเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์สาม ดาวโจนส์ VIP ให้สี่กับศูนย์เนาะรูดศูนย์ผลที่ออกหกสี่สองห้าศูนย์ใครรูดที่ศูนย์เข้าไปที่ห้าศูนย์ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่สองนะครับผม ส่วนดาวโจนส์สตาร์ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกหกสามหนึ่งกับห้าเจ็ดนะครับใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งสามสามหนึ่งท่านใดเอาเจ็ดไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าเจ็ดนะครับก็มาทั้งสายรูดสายเจาะเนาะในรอบดาวโจนส์สตาร์นะครับ ส่วนแนวทางในค่ำคืนนี้นะครับผมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะลง เดี๋ยวผมจะจะคิดคำนวณดาวโจนส์สตาร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าเผื่อว่าพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบในการเสี่ยงโชคในดาวโจนส์สตาร์เนาะเดี๋ยวจะคิดคำนวณให้นะครับเดี๋ยว ต่อจากหุ้นดาวโจนส์เนาะนะครับ ลาวกาชาดนะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปด สายรูดนะครับให้ไปที่เลขแปดนะครับผม แปดศูนย์ แปดสามนะครับ แปดเจ็ด สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด สามตัวสองแปดศูนย์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับคืนนี้ดาวโจนส์ VIP ผมให้ไปที่เลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดก็จะมีนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สามตัวหนึ่งเจ็ดสี่นะครับ ส่วนหุ้นดาวโจนส์นะครับวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผมให้ไปที่เลข เจ็ดนะครับแล้วก็เลขหนึ่งเนาะ สายรูดเนี่ยผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด แปด สามตัวเจ็ด หนึ่ง แปดนะครับ นะครับผม ก็ ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP เนาะหุ้นดาวโจนส์นะครับประมาณนี้นะครับผมท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับ ส่วนท่านใดที่นะครับชื่นชอบนะครับในดาวโจนส์สตาร์นะครับเตรียมเตรียมปากกาจดเลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมจะคิดคำนวณให้เนาะท่านใดชื่นชอบในดาวโจนส์สตาร์นะครับ เด่นเด่นศูนย์นะครับรูดหกนะครับพี่ๆ เด่นศูนย์รูดหกก็คือเด่นเด่นเด่นเขาเรียกว่ารองศูนย์เนาะรองรองศูนย์รูดหกนะครับพี่ๆตัวเจาะนะครับพี่ๆก็จะมีหก หนึ่ง หก สามแล้วก็หก เจ็ดนะครับ หก หนึ่ง หก สาม หก เจ็ดนะครับตัวรองก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ดนะครับผม สามตัวผมเน้นไปให้ที่ศูนย์ หก สามนะครับพี่ๆ เนาะสำหรับดาวโจนส์สตาร์นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับ ลองศูนย์รูดหกนะครับพี่ๆเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมขอให้โชคดีนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับคืนนี้คลิปนี้สวัสดีครับ